สวัสดีค่ะ พบกับ Kru Geng_Sucha Chanel ในเรียนสนุกลุกนั่งสบายสไตล์ Kru Geng ค่ะ และในวันนี้เราก็เจอกันเป็น EP พิเศษตอนที่ 4 กันแล้ว ครั้งที่แล้วเนี่ย EP ที่ 3 Kru Geng สัญญาไว้ว่า EP 4 เนี่ยจะมาบอกว่าทักษะอะไรบ้างที่เราควรจะเพิ่มเติมหากว่าเราต้องการพัฒนาในเรื่องของศักยภาพการทำงาน วันนี้มาตามสัญญาแล้วไม่รอช้าไปติดตามกันเลยค่ะสำหรับทักษะที่เราควรจะมีแล้วก็ควรที่จะพัฒนาเพื่อให้อาชีพที่เราประกอบอยู่หรืองานที่เราทำอยู่ยังดำเนินอยู่ได้ เราจะต้องไปพัฒนาทักษะทางด้านใดบ้าง เดี๋ยวมาฟังกันเลยค่ะ เพราะว่าทักษะดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ทุกคนว่าจริงไหม ข้อที่ 1 ค่ะ การคิดวิเคราะห์และนวัตกรรม 2. การแก้ปัญหาที่ซับซ้อน 3. Active Learning และกลยุทธ์ทางด้านการเรียนรู้ 4. การคิดเชิงวิพากษ์และวิเคราะห์ 5. ความคิดสร้างสรรค์ ความแปลกใหม่ การริเริ่ม 6. การแก้ปัญหาและประสบการณ์ของผู้ใช้ 7. ความเป็นผู้นำและอิทธิพลทางสังคม 8. ความยืดหยุ่น ความอดทนต่อสภาวะตึงเครียด และการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ 9. การออกแบบเทคโนโลยีและโปรแกรม 10. การใช้เทคโนโลยี การตรวจจับและควบคุม 11. การใช้เหตุผล การแก้ปัญหา และความคิด 12. การติดตั้งเทคโนโลยี และการบำรุงรักษา 13. การจัดการพนักงาน 14. การใส่ใจรายละเอียดและความไว้วางใจ 15. ความฉลาดทางด้านอารมณ์ และนี่คือ 15 ทักษะหรือ 15 skill ที่เราควรจะเปลี่ยนแปลงพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงให้สอดคล้องเหมาะสมกับโลกดิจิทัล โลก 4.0 ที่เรากำลังใช้ชีวิตกันอยู่ในตอนนี้ เพื่อให้เราสามารถดำรงชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุข แต่แค่มีทักษะเหล่านี้ยังไม่พอ เราจะต้องมีทั้งการ Reskill แล้วก็การ Upskill Reskill ก็คือการสร้างทักษะใหม่ Upskill ก็คือการเสริมหรือพัฒนาทักษะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อที่ Kru Geng นำมาฝาก ข้อแรกการคิดวิเคราะห์และนวัตกรรม อันนี้มาแรงมากในเรื่องของนวัตกรรม การพัฒนาสิ่งที่มีอยู่เดิมให้มันดียิ่งขึ้น ถ้ายกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนนั่นก็คือออกแบบบรรจุภัณฑ์ใส่ของเนี่ยเขาเรียกว่านวัตกรรม หรือแม้กระทั่งแต่ก่อนเคยใช้สบู่ก้อนตานกแก้ว ปัจจุบันมีการพัฒนา เป็นสบู่เหลวอาบน้ำเนี่ยเขาเรียกว่านวัตกรรม พอจะเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมคะ ไปดูข้อที่ 2 ต่อ ภาคธุรกิจต้องสร้างกระบวนการ เรียนรู้ให้แก่แรงงานได้มีส่วนร่วม ปฏิบัติจริง และเรียนรู้ด้านกลยุทธ์ ข้อ 3 การคิดเชิงวิพากษ์และวิเคราะห์ ข้อ 4 ความเป็นผู้นำและอิทธิพลทางสังคม ข้อ 5 การแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน 6 ความคิดสร้างสรรค์ ความแปลกใหม่ และการริเริ่ม ใครที่เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ และมีความคิดแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร บางครั้งค่ะ อาจนำมาซึ่งอาชีพใหม่ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเรา 7 การใช้เทคโนโลยี การตรวจจับและควบคุม 8 การออกแบบเทคโนโลยีและโปรแกรม 9 การใช้เหตุผล การแก้ปัญหาและความคิด 10 ความอดทนต่อสภาวะตึงเครียด และการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ทุกสถานการณ์ ถ้านักศึกษาสังเกตดูดีๆ จะเห็นได้ว่า 10 ทักษะที่ครูเก้งบอกว่าพวกเราต้องมา Reskill แล้วก็ Upskill เนี่ย 10 ข้อนี้ยกมาจากการพัฒนาทักษะใน 15 ข้อ เพราะฉะนั้นค่ะ 10 ทักษะนี้มีความสำคัญต่อการประกอบอาชีพหรือประกอบธุรกิจของพวกเราทุกคน เราหยุดนิ่งไม่ได้แล้ว แล้วเราก็ไม่สามารถอยู่เฉยได้ในสถานการณ์ พลิกจากวิกฤตที่เรากำลังเผชิญกันอยู่ตอนนี้ให้เป็นโอกาส มองโอกาสให้เห็นโดยการพัฒนาทักษะเหล่านี้ล่ะค่ะ เพื่อให้เรามีอะไรที่ไม่เหมือนใคร มีอะไรที่แตกต่างจากคนอื่น เพื่อสร้างจุดขายให้กับตัวเรา เพื่อให้เรามีอาชีพเพื่อสร้างรายได้ มาดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัว ดูแลคนที่เรารัก เราจะสู้ไปด้วยกัน แล้วเราก็จะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน แล้วกลับมาพบกับครูเก้งค่ะ ในเรียนสนุกลุกนั่งสบาย สไตล์ครูเก้งใน EP ภาคพิเศษตอนที่ 5 จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทรนด์การใช้เทคโนโลยีในอนาคต เดี๋ยวมาตามดูกันนะคะว่า ในอนาคตเขาจะใช้เทคโนโลยีอะไรกันบ้างกับ EP ต่อไป สำหรับวันนี้ ครูเก้งก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามนะคะ หรือว่า Subscribe เป็นกำลังใจให้กับครูเก้งและทีมงานกศน.อำเภอละหานทรายทุกๆคนด้วยนะคะ